กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็ จะมาทำตามคำขอกันนั่นก็คือสอนเปลี่ยนสกินนั่นเองทุกคน ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์เลยนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาเลย ตอนนี้ให้ทุกคนกดตรงนี้เลยที่มันมีตัว S กด <coughs> นี่ คุณต้องมีสกินก่อนนะทุกคนต้องมีสกิน หรือถ้าทุกคนไม่มีก็ใช้ ไอ้พวกนี้ไปก่อนก็ได้ แต่ผมมีสกินนะนี่มัน เดี๋ยวสอนเปลี่ยนนะจึ๊บ นี่ ให้ทุกคนมาที่ภาพสกินนะทุกคน นี่ก็มีเยอะเลย ถ้าทุกคนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะใช้สกินนั้นไปก่อนเดี๋ยวจะลองสกินพี่ฟีโต๊ดดู นี่ นี่เลยนะทุกคน สกินของพี่ฟีโต๊ดแป๊บหนึ่ง นี่เลยทุกคนให้ทุกคนกด นี่เลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวมันจะใช้สกิน นั่นก็คือสกินผมสีฟ้าเสื้อสี ฟ้า นั่นเอง นี่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็ทำตามคำขอแล้วก็คือเปลี่ยนส